สวัสดีค่ะ Nui Natta วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ นุ้ยก็เลยออกมาเดินเนาะ ว้าว เดือนธันวาคมนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือน อากาศที่เท็กซัส รัฐเท็กซัสนี่ก็เหมือนอากาศที่เมืองไทยเลยนะคะ อากาศดีช่วงหน้าหนาว แต่หน้าร้อนก็ร้อน หน้าหนาวบางปีนะคะ บางปีก็มีหิมะเนาะ บางปีก็ฝนตกเยอะอะไรเงี้ยเนี่ย ช่วงนี้ก็เขียว พื้นที่สีเขียวมากขึ้นนะคะ <coughs> ช่วงนี้นุ้ยหลังจากย้ายบ้านมาอยู่บ้านใหม่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเลย ไม่ได้ออกมาเดินเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่ากิจวัตรประจำวันก็เปลี่ยน ไม่ค่อยมีรูทีนที่ออกไปเดินนะ แล้วก็ช่วงนี้สามีกับแอนนุ้ยก็ไปออกกำลังกายเนาะก็ไปเป็น member โรงยิม คือที่ออกกำลังกายเนาะก็แค่10เหรียญนะคะ ต่อเดือนคือถูกมากก็เลยไปออกกำลังกาย ส่วนใหญ่เราจะไปออกกำลังกายแล้วก็เราก็เลยไม่ได้ออกมาเดินเนาะพอดีบางทีก็เหมือนกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยไม่ได้ออกมาเดิน พอดีวันนี้อากาศดีดีนะคะอันนุ้ยก็เลยจะมาอัปเดตนะคะก็ฟังวิดีโอคนที่เขามีเหมือนpredict ก็คือแบบว่าปี 2025 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่ามันจะ คือแบบว่ามันจะคล้ายๆปี 2020 ตอนที่ เอ้ยไม่ใช่ปี 2016 ตอนที่ทรัมป์เข้ามาเนาะบางคนก็บอกว่าอาจจะมีการคือแบบจัดการโรคระบาดอีกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ คือก็ต้องรอดูแหละ ว่าเขาจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่จะมาช่วยปลุกให้ประชาชนที่ยังไม่ตื่นนะคะ คือแบบนี่คือแบบว่ามันเป็นการกระตุ้นให้คนตื่นนะคะ อันนี้เป็นแผนการที่กระตุ้นให้คนที่ยังไม่ตื่นตื่นเท่านั้นเอง แล้วก็คนที่ตื่นแล้วเขาก็จะขยับจิตสำนึกมากขึ้น คือแบบขยายจิตสำนึกมากขึ้นนะคะ แบบว่าเราจะมีความสามารถเหมือนการตระหนักรู้มากขึ้นอะไรเงี้ย คือขยายจิตใต้สำนึกนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจเราเห็นอะไรมากขึ้นว่างั้นเถอะ คือมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเราไม่รู้ตัวเลยแหละ แต่คนที่ฝึกเขาก็จะขยายจิตสำนึกมากขึ้นเลย อันนี้แบบทางจิตวิญญาณนะคะสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยเขาก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ XRP เนี่ยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นกันนะคะเขาก็บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเปิดเหมือนกับว่าทั้งประเทศเลยนะเปิดใช้ XRP นะคะ ระบบเงินระบบธนาคารอะไรเงี้ยเนาะคนคือสมาชิกก็จะเข้ามาเปิดเผยเรื่อยๆว่า XRP เนี่ยก็เป็นเงินที่ดิจิตัลสำหรับโลกอะไรเงี้ยนะคะตอนนี้ราคา 70 กว่าบาทเนาะคืออันนุ้ยก็ซื้อเรื่อยๆนะคะพอซื้อแล้วมันก็ลงอีก แล้วก็เลยเอาเราก็ซื้ออีกอะไรเงี้ยคนเขาก็บอกว่ามันอาจจะไม่ลงแล้ว แต่พออันนุ้ยซื้อที่ไรมันก็ลงเอาเราก็ลงเราเอาซื้ออีกซื้ออีกอะไรเงี้ยคือแบบซื้อทีละนิดทีละนิดนะคะ สะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางครั้งอ่ะคนส่วนใหญ่เขาจะซื้อตอนขึ้น ซึ่งอันนุ้ยก็เป็นเหมือนกันนะคะเฮ้ยกลัวมันจะขึ้นแบบไม่ลงอะไรเงี้ยที่ไหนได้ซื้อแล้วก็ลง แต่อนุ้ยก็ไม่กลัวนะคะว่ามันจะต้องกลับมา เพราะว่าXRP เนี่ยมีลูกค้าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพียงแต่เขาไม่อยากให้คนเนี่ยรู้เท่านั้นเองเขาทุบราคาให้มันลงเสร็จแล้วคนก็กลัวคนก็ไม่กล้าเข้าไปซื้ออะไรเงี้ยแต่สถาบันพวกที่เขามีเงินน่ะเขาแบบโกยซื้อกันแบบไม่อั้นเลยทีเดียว อันนี้นะคะนุ้ยก็เลยแนะนำบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ แต่ว่าอย่าเอาเงินร้อนมาซื้อนะคะ คือต้องใจเย็นๆนะคะ อย่างนุ้ยซื้อไว้เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ตอนที่แบบแนะนำให้ซื้อกันนะคะ คือแบบว่าเงินอันนั้นก็เหมือนเราปลูกพืชยืนต้นอ่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลย เราไม่ต้องไปดูมันเลย ทีนี้พอเอาไปมาตอนนั้นเราซื้อประมาณ 10 กว่าบาทเนาะตอนนี้มันขึ้น 70เนี่ยนะคะก็เราก็รวยหลายเท่า แต่ว่าเราก็ยังไม่ขายนะคะ เพราะว่าเรารอปีหน้านะคะ รอซิว่าเขาจะมีอะไรแบบอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะว่าอะไรใหม่ ๆ มันจะขึ้นมาออกมาเปิดเผยมากมายเลยทีเดียวเกี่ยวกับ XRP มันเป็นเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่า เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ AI เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ บล็อกเชน ที่เขาสามารถ ตรวจสอบได้เลยว่า สินค้าอะไรจะไปที่ไหนอะไรเงี้ย คือไม่มีการโกงกันได้ว่างั้นเถอะ แล้วเงินอันเนี้ยฟอกตรงไหนมาบ้างอะไรเงี้ยไม่มีการ จะไม่มีการพิมพ์มาเพิ่มอะไรเงี้ย นี่ก็คือแบบเทคโนโลยีใหม่นะคะ คือแบบ มันเยอะแยะมากมายเลยที่อนุ้ยฟังมานะคะ แบบว่า ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะคะXRP XLM แล้วก็เหรียญอื่น ๆ ที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กลุ่ม เทคโนโลยีอันนี้นะคะ โอเคนะคะนุ้ยก็จะ เดินมาอย่างนี้เนาะมีคน เดินมา โอ้ มีคนมานอนอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคค่ะนุ้ยก็ พอดีอ๋อ ว่าจะไปดูกระท่อมนะคะมีคนนั่งอยู่พอดีเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ลงทุน ถ้าเราไม่ได้ลงทุนพวกเทคโนโลยีอันนี้นะคะ เทคโนโลยีอันเนี้ยเขาก็จะ มี AI ออกมาคือในปี 2030 หรือหลังจากปี 2030 นะคะ เขาก็จะมี AI มากขึ้นมาทำงานแทนเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้อง ทำอะไรเลย แล้วทีนี้เขาก็จะให้เราเนี่ย เข้าระบบของ เขาเรียกอะไรไง เงิน UBI อ่ะ เหมือนกับเงินขั้นต่ำอ่ะ เงินขั้นต่ำนะคะ ให้เงินเราขั้นต่ำแต่เราจะไม่เอาเงินขั้นต่ำนะคะ เราจะลงทุนเอาเองเพื่อที่จะร่ำรวยด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่มี ได้ระดับ ได้เงินขั้นต่ำไปก็แสดงว่า เขาไม่อยากให้เราทำงานแล้ว เพราะว่า AI จะทำงานแทนเราไงคะ นี่ก็คือปี 2030 นะคะ หลังจากปี 2030 นะคะ คือแน่นอนปี 2030 เนี่ย XRP กับ เหรียญอื่นๆ เทคโนโลยีอื่นๆ เนี่ย มันก็คงจะทำงานได้เต็มที่แล้ว คือตอนนั้นน่ะ คนก็ตื่นเต็มที่แล้ว แล้วก็คือ XRP ก็คงจะไปขึ้นในระดับหลายหลายพันดอลลาร์อะไรเงี้ยนะไอ้นุ้ยก็คิดว่างั้นนะคะ คือปี 2025 เนี่ย เดือนมกราคมเนี่ย นุ้ยก็คิดว่าอาจจะมีอะไรที่แบบตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนฝ่ายมืดเขาก็ยังมีระบบของเขาที่ต่อต้านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องตื่นนะคะ อันนี้ก็คือแบบจุดเริ่มต้นนะคะ อันนี้จุดเริ่มต้นที่เราจะต้องต่อสู้ต่อไปเนาะ เพราะว่าการตื่นก็คือการที่ตื่นที่เราตื่นทางจิตวิญญาณนั่นเอง คือการตื่นทางจิตวิญญาณก็คือการที่เราสามารถเนรมิตอะไรได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดอะไรเราก็จะต้องระวังบางทีเราอาจจะคิดไม่ดีอะไรเงี้ย คือเราจะไม่เอาความคิดที่ไม่ดีไปมิติที่ห้า เราเอาแต่การแบ่งปันความรักอะไรเงี้ยนะคะ ที่จะไปด้วยคือกระเป๋าอะไรที่หนักๆ เห็นอะไรที่หนักๆ ที่เราถือไว้บนบ่าเรา เราจะไม่เอาไปมิติที่ห้านะคะ นี่ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ วันปี 2025 เนี่ย เราจะไม่เอาอะไรไปเลย เพราะว่าเขาจะเปิดเผยให้เรารู้ทุกอย่างว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงถ้าเรายอมรับได้เราก็แสดงว่าเราตื่น เรามีความตระหนักรู้มากขึ้นนะคะ จิตเราขยายมากขึ้น คือถ้าจิตของเราขยายมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่ความจริงเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วเราจะรับรู้ แต่ถ้าเราไม่ขยายนะคะ จิตเราไม่ขยายเนี่ย มันมาเราก็มองไม่เห็นนะคะ อันนี้เข้าใจไหมคะ เหมือน XRP เนี่ยแอนนุ้ยบอกหลายคนเขาก็ยังมองไม่เห็น เขาถึงไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อไงคะ โอเคค่ะ นุ้ยก็แบตจะเริ่มหมดนะคะ นุ้ยก็จะยุติแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ